นะครับในวันนี้จะมาสอนสร้างเครื่องบินนั่งได้ แล้วก็อยู่กับคุณปอน
นั่งไปแล้ว
แล้วก็หมาที่เพิ่งมาจากบ้านนอกนะครับ ชื่อคุณเจมส์ขอเสียงนะครับ
เอ๊
เนี่ยมันให้กรีด
สวัสดีครับ
แบบแรกนะครับ ใช้เลือกสีอะไรก็ได้ มาสองอย่างนี้ โอเค
เดี๋ยวมาดูที่เราทำกันก่อนนะครับ
อย่างนี้ ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นของเจมส์บอนด์นะครับ
โคตรลำแม่งโคตรน้อยอ่ะ
นอนนิดพิชิตแมลงสาบ
โดนยิงก็พังแล้ว
แต่ก็เจ๋งนะครับ
ตรงไหนวะ
ดูว่าสีส้มของผมครับ
เดี๋ยว
ดูของพี่รักเบียร์นะครับ
<laughs> ร้อนแรง กะโหลกนะครับ ชอบล้อเลียนแบบคนอื่นนะครับ
แล้วครับไม่บอกไม่รู้นะครับในคนแม็ก นี่ต้องใส่ชื่อด้วยเลย
พนักงานติดป้ายไปไหนแล้วครับ แล้วก็วางอันนี้นะครับ วางข้างบนหนึ่งบล็อกด้วย เจ้าตัวนี้เจ้าแผ่นเล็กๆเนี่ย แล้วก็วางแผ่นเล็กๆมา3อันนะครับ จะวางเท่าไหร่ก็ได้นะไม่บังคับ นะ
เครื่องบินชื่อเบเฟอร์น้องเฮ้ย
เฮ้ยพนักงานติดป้ายครับ จากนั้นนะครับ วางข้างหลังออกมา1บล็อกปุ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เว้นออกมา1บล็อกอย่างนี้ โอเคจากนั้นรางรถไฟครับ รางรถไฟครับ รางรถไฟครับ
ครับ
มาติดครับ ไอพนักงานป้ายครับ
ไม่ว่างครับตอนนี้กำลังเขียนชื่อเบลิเฟอร์หัวเซอร์
ติดครับติด รางรถไฟด้วยรางรถไฟด้วยครับ
ครับ
วางดิ
นี่ครับ
ปึ๊บปุ๊บดันลงไปจากนั้นทุบทิ้งทุบทิ้งได้เลย ปุ๊บอย่างนี้แล้วก็วางนี้ปิดไปครับ ปุ๊บ ปั๊บโอเค เฮ้ยเอาบล็อกเดียวเว้ย
มันได้แบบแรกเฟี้ยวฟ้าวนี้
นะครับ
วางละ
สองอันนี้ก็วางแล้วแต่นะครับคนจะชอบก็วาง2บล็อกพอ โอเค อันนั้นข้างหลังนี้จะตกแต่งอะไรก็แล้วแต่สิทธิคุณนะครับ
เท่แล้วเฟี้ยวฟ้าวด้วย
ดีๆนะแล้วก็วางกระจกไปนะครับ เฮ้ยเร็วๆดิ
ลงไปดิ
โอเค ดีๆดี นะครับ <coughs> หาป้ายยาก ไป ครับเราก็จะให้คุณปอลองเข้าไปนั่งดูคุณปอครับเข้าไปนั่งครับ เข้าไปนั่งเร็วๆดิครับ เร็วๆดิ หันมาครับ
นี่ครับ
ก็ภาคนี้จะทำให้ตัวดำนะครับโอเคลุกมาแล้วคุณเจไปนั่งบ้างครับมันจะนั่งเป็นหรือเปล่านะครับ นั่นไงมันทำรถไฟพังแล้วโอเคแล้วก็มา จบคลิปกันด้วยการยืนเรียงกัน3คนมา หันหน้าให้มันทางเดียวกันด้วย เร็วไปยืนเลยข้างหลัง สำหรับวันนี้นะครับเรา3คนนะครับเป็นเสื้อเรืองแสงคนหนึ่งเป็นหัวหน้านะครับ ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับดูเจนรับโยกหัวสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ